ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ Mercedes-Benz E สองแปดศูนย์ คันนี้เป็นปี สองพัน ครับ เครื่องสมบูรณ์ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่ ไม่เคยติดแก๊ส เกียร์ออโต้ ห้า สปีด เปลี่ยนนุ่มทุกเกียร์ ทนทานดูแลรักษาง่ายอะไหล่ไม่แพง ช่วงล่างนุ่มสุดเกาะถนนดีขับง่าย แอร์แบ็กสี่ใบ เบรก เอ บี เอส ภายในเดิมสวยสะอาดไม่ขาดชำรุด เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า memory สามจุด แอร์ดิจิตอลเย็นทั้งคัน ลายไม้รอบคันสวย ระบบไฟฟ้าครบสมบูรณ์ทุกจุด รถพร้อมใช้งานดูแลรักษาอย่างดี ขับไปแสนหกหมื่นกิโลครับ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่กรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ